สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง NK สายล่านะครับ วันนี้ พาออกหมาย ล่านกครับ เช่นเคยครับ ต้นกามปูเนาะ ต้นกามปูครับ มากับเจ้า M4 ครับ พอดีตัวไอ้มินิผม ปล่อยไปแล้วเนาะ ขายให้ เอฟ ซี ไปครับ ไอ้ตัวมินิ ปล่อยไปราคาถูกๆครับ ก็เลยใช้ตอนนี้หันมาใช้ไอ้ตัว M4 ครับ เอาไว้ล่า เนาะ ตัวนี้ก็ พอได้ครับระยะห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบเมตรนี่ พอได้ตัวครับ พอได้ตัวเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมี นกให้ ออกล่าหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับ รอติดตามชมครับผมก็นานๆได้ลงคลิปทีเนาะแต่ แต่ก็ลงอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ล่าได้บ่อยบ่อยเท่าไหร่ เดี๋ยว มาดูติดตามผลงานกันครับผม ตัวที่สองเรียบร้อยครับ ครับเมื่อกี้ซัดไปสองตัวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับไป ตามผลงานดีกว่าว่ามันจะร่วงไหมแต่เหมือนร่วงนะครับสองตัวเนาะ อันนี้ผมก็ไม่เห็นว่ามันตกหรือเปล่า บางทีมันตกแล้วมันก็ไม่คาที่อย่างเงี้ยมันก็บินไปที่อื่นเนาะ แต่อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูครับ ว่ามันจะร่วงคาที่ไหม ถ้ายิงไปสองตัว หมายเป็นหมายเดิมครับผม ต้นกามปูเนาะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมสองแต้มครับ คาที่ทั้งสองตัวเนาะ นี่ครับแต้มที่หนึ่งเนาะ นี่ แต้มที่สองครับ เรียบร้อยครับผมนี่ครับหมายต้นกามปูเนาะ เป็นหมายประจำผมเลย หมายหากินครับ ถ้าจะกินนกก็หมายนี่เลยผม สองแต้ม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าจะมีไหมเนาะ นานๆยิงทีครับนานๆจะมีนกสักทีเนาะ สักตัวมันไม่ได้มีบ่อยครับ อันนี้ผมก็ มีสองตัว มาทีเดียวก็เลยยิงเนาะ ตัวแรก ยิงแล้วมันไม่ไป เลยได้ซ้ำอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเผื่อมีมาอีกเนาะโอเครอติดตามชมครับ เรียบร้อยครับ กระรอก ระยะประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรครับ พอดีเห็นกระรอกพอดีครับมัน ไต่กิ่งไม้อยู่เนาะ ก็เลยจัดเลยครับเพราะว่า มันชอบมา กัดมะพร้าวกับมะม่วงเนาะที่บ้านนะครับก็เลยจัดเลย ก็ เขาให้ คนที่บ้านเขาให้กำจัดตั้งนานแล้วเนาะแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ วันนี้เจอตัวพอดีเลย เดี๋ยว ไปเก็บกันครับ กระรอกเนาะ โอเค ระยะไม่ไกลครับอันนี้ ใกล้ๆเนาะ ก็พอดีกล้องผมตั้งไว้มีมาร์กจุดไว้เนาะ ว่าระยะสิบยี่สิบเมตรอะไรเงี้ยยิงเป็นระยะเดียวกันเนาะ นี่ครับผม ตัวเนาะ โอเคครับหนึ่งหางครับตัวอ้วนๆเลยครับกระรอก โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเผื่อมีตัวให้ซัดอีกเนาะ โอเคครับ ครับมีคนถามถึงเรื่อง scope cam มาเยอะนะครับก็คือตัวนี้เนาะ scope cam คือตัว จับภาพบันทึก จับกล้องเนาะ ผ่าน scope ตัวนี้ครับไปบันทึกภาพเนาะพอดี คนที่ทำ ไอ ตัว scope cam ตัวนี้ครับเขา เหมือนว่าเขาเสียชีวิตแล้วเนาะ ก็เลยไม่มีแล้วครับไม่มีใครทำแล้วเนาะแบบเนี้ยทรงนี้เนาะ เนี่ยครับ ทรงเนี้ย scope cam ตัวเนี้ย มันเจ้าของเขาเสียแล้วก็ไอเจ้าของค่ายเนาะเขาเสียแล้ว มันก็ไม่มีคนทำแล้วครับก็อันนี้เหมือนผมก็ได้มาก่อนเขาเสียเนาะ ครับแต่มีอันนั้นด้วยครับเนี่ยครับ มีรอยแตกอย่างเงี้ยผมก็อยากได้ ถ้าเขาอยู่กับผมก็ว่าจะให้เขาส่งตัดซ่อมมาเนาะให้ทำตัวเนี้ยแต่เขาไม่อยู่แล้ว ก็เลยไม่มีคนทำแล้วครับอันนี้ผมหยอดกาวก็มันก็ไม่ค่อยอยู่ครับมันกรอบแล้วเนาะ มันเป็นอะไรล่ะ สาม ดี ขึ้นรูปป่ะครับเนี่ยตัวนี้คือตัว สาม ดี เนาะขึ้นรูป ไม่รู้เขาเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ครับนะครับ ก็เหมือน ไม่มีคนทำแล้วก็ ก็เลยไม่ได้ตอบ เอฟ ซี เนาะว่าได้มาจากใครเนาะ ก็คนทำเขาไม่อยู่แล้วโอเคยังไงก็ ก็ <laughs> มันไม่มีคนทำครับโอเคเนาะก็ตามนี้ครับ ตัว scope cam